เป็นไงบ้างคะ
อยากให้อยากวัน
หลังจากซุ่มซ้อมมานาน
โอเคโอเค
ผมคิดว่าพวกเราน่าจะพร้อมกันแล้วนะฮะ เพราะว่าเราได้ซ้อมกันมาประมาณสองสองเดือนเต็มปะประมาณประมาณนั้น
ตาว่างเปล่ามาก
เอาเป็นว่าเราเราซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงจริงๆแล้วเพื่อที่เพื่อที่จะโชว์ใน สอง วันนี้อย่างเต็มที่
ใช่ครับผมแล้วก็ดีใจที่แฟนคลับแบบให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับโซเอาไปสองรอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับเป็นแบบ live streaming ครับ
ใช่ ก็คือก่อนวันนี้ตอนสี่โมงเย็นแล้วก็วันพรุ่งนี้ก่อนสี่โมงเย็นครับ
ครับ
แต่นี่เป็นแบบเออเป็น feel แบบ festival ที่แบบยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับแปดคู่สิบหกคน
ใช่ครับ
บอกเลยว่ายิ่งใหญ่จริงๆเพราะว่ามีคอนเสิร์ตที่ไหนแบบคนเยอะขนาดนี้ไหม
อ๋อ
ฮะ
แกมี อาร์ เอส
โอเคจบแล้ว
วายนะ
จะมีความพิเศษยังไงโอมนนท์
ครับมันก็ด้วยความที่มันเป็นเอ่อหลายคู่แหละเพราะว่าก่อนอันนี้มันก็จะอาจจะแบบว่ามีประธานนักเรียนใช่ไหมแก๊งประธานนักเรียนมี โอ เอ็น มีเอ่อมี feel แฟนฟันที่มันมี สาม คู่อะไรเงี้ยเราก็ครั้งนี้มันก็เพิ่มดีกรีความความอลังการขึ้นไปอีกมันมีความ แปด คู่ สิบหก คน ซึ่งเวทีเนี่ยยืนกันก็แน่นสุดๆเลยใช่แล้วก็มีแดนเซอร์อีกอะไรอีกมันจะยิ่งอลังการขึ้นไปใหญ่ครับแล้วด้วยด้วยเอ่อด้วย character ของแต่ละคู่เนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว ก็ต้องไปดูว่าแบบว่าสามารถ blend ออกมาโชว์อย่างอย่างไรได้บ้าง
คู่สิบหกคนเนี่ยมันแบ่ง part การโชว์กันยังไงบ้างที่เราคุยกันมาที่ดูสคริปต์มาแล้ว
เหมือนโชว์ประมาณเจ็ดชั่วโมงครับ
เจ็ดชั่วโมงเลยเหรอเอาเลยเหรอเล่นไป
เอาเป็นว่าแต่ละคู่ก็จะมีมี part ของของคู่ตัวเองมีการ collaboration กันด้วยเออแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น part ที่เขาเหมือนมา fight กัน
battle กัน
อย่างธีมของคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือว่าการปฏิวัติความรัก
อ่า
Revolution
ใช่
Revolution แปลว่าอะไรครับคุณภูวินครับ
มันเป็นคำว่า love กับ revolution
อ่า
revolution คือปฏิวัติ
อ่า
การปฏิวัติ
มาบวกกันชื่อเท่ดีฮะ
อ่ะอย่างเริ่มแบบเอิร์ทมิกคู่เราซ้อมเหนื่อยแค่ไหน
โอ้โหที่ชื่อว่าเรียกว่าหลังหักได้เลย
เจมีไนน์อย่าขำพี่เขาจะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ตลกเออ
เขามาสายอะไรอ่ะเป็นยังไงบ้างคู่เรา
เราขายหล่อแต่บางครั้งก็ขายตลกเหมือนกันครับแต่ครั้งนี้บอกเลยว่าเราจะสายเป็นความนุ่มนวลเพราะว่า signature ของคู่เราก็คือว่าเป็นความห่วงใยกัน แล้วก็คอย take care ดูแลกันครับเชื่อไหม
โอ้โหโอ้งั้นนนท์
โอ้นนท์มา
สายร้องทั้งคู่ไหม
อะไรนะครับ
เราสายร้องไหมเราทั้งคู่อ่ะ
เราเราสายเราสายเดือดดานอยู่แล้วครับเพราะว่าเปิดซีรีส์มาเราก็ต่อยตั้งแต่แต่ซีรีส์แรกแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดังนั้นดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครได้ดู โอ เอ็น Friend City ไปเดือดประมาณไหนเราก็จะเดือดประมาณนั้นแหละ
อารมณ์อารมณ์อารมณ์เหมือนว่า Bad Buddy เป็นยังไง Our Sky ของพวกเราเป็นยังไง มันก็เป็นภาคต่อกันไปของ โอ เอ็น อย่างเงี้ยครับ
งั้นแสดงวันนี้ก็ฟาดด้วยเพลงบนเวทีด้วยกันเลย
ใช่ไม่เอาไม่ spoil
รู้เลย
แปลว่าเดือด แน่นอน
เดือดแน่นอนครับ
เอาไปเข้าตังไปเข้าตัง
โอ๊ตโอ๊ต
พี่ปิ่งพูด
อ่ะเปิดเข้ามาเปิดมาลูก
ครับผม
ขยับขยับขยับ
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
ครับ
อ๋อ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็สำหรับโชว์ของคู่พวกเราก็
อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นปีครับว่าจะขายเท่กันนะครับ
ครับ
ปีนี้ก็ฮะ
อยาก
คุยกับใครอ่ะ
ขายเท่
คุยกับใคร
ด้วย
นั่นน่ะสิ
นะโค้ชดูว่างเปล่ามาก
แต่แต่คุณคุณพูดเหมือนที่คุณนัดกับผมมาหน่อยสิยังไงยังไงคอนเซ็ปต์ของเราเป็นยังไง
ก็เป็นเพลงที่เลือกเองครับ
ครับ
ทุกคู่ก็จะเป็นเป็นเพลงที่ตัวเองอยากเขาเรียกว่าอะไร represent ความเป็นคู่ตัวเองออกมาครับผมใช่
ครับใน part ของพวกเราเนี่ยมันก็จะมีความแบบเรื่อยๆ ไม่แบบ คือคือด้วยความที่ nature ของพวกเราเป็นคนแบบเรื่อยๆ
ชิวๆคนชิวๆชิวๆสบาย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 
สบายสบายชิว
เป็นคนสบายสบายครับนั่นแหละใน part โชว์ของพวกเรามันก็เลยจะเป็นโชว์ที่ดูเรื่อยๆ ดูได้สบาย
สบายครับ
ดูท่องอากาศ
ผ่อนคลายผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ
จะเป็นหวานโหมหรือว่าจะเป็นยังไงของเรา
ไม่บอกเป็นความลับถ้าอยากรู้ต้องรอดูเองครับ
เรื่อย
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับ
มาที่
อ้าว
ไปแล้ว
แล้วเจมีไนน์
ระวังสาย
ชึบชึบ
อ่ะเราแกะดูเสร็จแล้วนะ
อ่ะแล้วของคู่เรา
อ่าผมคิดว่าความแตกต่างของพวกเราทั้งสองคนกับพี่ๆทั้ง โอ้ยทำไมน่ากลัวมากคือความเป็นเด็กนั่นไงคือความสดใหม่ของพวกเราครับ
เราสดด้วยอายุ
ใช่สดด้วยอายุแล้วก็
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธโปรดว่าพี่อ่ะ
ขอโทษนะ พี่ก็สดใหม่เหมือนกัน
ให้เกียรติพี่ปอด้วยให้เกียรติพี่ปอด้วย
เรื่องอายุ
อ่ะคือเรา
อ๋ออายุเหรอครับ
เป็นเด็กค่ะ
ใช่เป็นเด็ก
จะมีการแจกความสดใส
ใช่แจกความสดใสให้ทุกคนครับ แต่ว่าก็จะมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์หลาย ๆ คนเหมือนกันอยากให้ไปรอดู
เซอร์ไพรส์ที่เขาว่าเป็นยังไง
ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยครับ
เดาได้อยู่แล้ว
เออก็จะมีอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นจากคอนเสิร์ตเก่าที่ผ่านมาก็จะเป็นเพิ่มเติมมาจากคอนเสิร์ตเก่าแล้วมีอะไรใหม่ๆไปอีกก็อยากให้เราติดตามชมกันครับ
โอเคขอ
โต๊ะ
เอาแล้ว
center ก่อน
จุงดังครับผมสำหรับ LOL นะครับ ก็จะมีความแตกต่าง แล้วก็เหมือนออกมานอกกรอบมากกว่า เอฟ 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 นะครับผมก็เหมือน เอฟ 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 ก็ขายน่ารักไปแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย น่ารักเหรอ
อะไรนะครับ
ขายเหรอ ขายขายหน้า เฮ้ยเฮ้ย
เออ
แสดงว่าพูดเรามาสายตลกใช่ไหม
เอ้ยก็เราไม่ได้ตลกขนาดนั้นครับผมเราจริง ๆ เราเป็นคนซีเรียสซีเรียสซีเรียสการงานครับผมหัวเราะอะไร เออไม่เราซีเรียสเราเราซีเรียส
สีเหลือง
เออ yellow เฮ้ยอ้าวอ้าว
แห้งเลย
แสดงว่าพูดเราไม่ชิวๆแบบเฟิร์สข้าวตังแล้ว
ไม่ค่อย
อืม
ไม่เรื่อย
ไม่เรื่อยๆ บอกเลยว่าของเราเนี่ยคือแบบ
เอาเรื่อง
คือแบบมาแล้วแบบเอาเรื่องเลย เอาเรื่องแค่แบบจุดหนึ่งแล้วก็เรื่อยๆต่อ ใช่ไหม
ครับ
เอายังไงคือเรื่อยๆก่อนเรื่อยๆก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไป
เฮ้ยไม่อยากพูดเยอะพี่แล้วแล้วผมว่าถ้าเกิดพูดไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องหลุดหลุดอะไรสักอย่างเออ
ท่านบอกว่ายกพริกมาทั้งสวนเลยนะ
โห
ยกอะไรนะ
พริก
พริกยกพริก
เออ
เด็ดง่ายกว่าไหมพี่
โอ้ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
ปอนด์ปอนด์ว่าปอนด์ภูวินก่อน
เราจะร้องหรือจะเต้น
ครับผมคือพวกเราสองคนก็ซ้อมจนปวดหลังแล้วนะครับผมตั้งใจเลยว่าคอนเสิร์ตเนี้ยผมจะมาเป็น main vocal อาจจะไม่ค่อยได้เต้นเยอะก็มาขายหล่อร้องเพลง
นี่
ตลอดเวลาคือต้องบอกว่าตลอดเวลาระยะ สอง เดือนที่ผ่านมาแบบเขามีการไป up skill การร้องของเขาอยู่ล่าสุดถ้าใครได้ไปเห็นใน Twitter เนี่ยเขามีร้องเพลงด้วยใช่ก็ถือว่า way รอบนี้เราจะมาอีก way หนึ่งรอบนี้เราจะมาใน way ที่แตกต่างจากที่ Feel แฟนฟันเราอาจจะมีความแบบสนุกความเฮฮารอบนี้เราจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นครับ
แสดงว่าภูวินจะเต้นงานก่อนก่อน
ฮะอ้าวผมไม่ได้พูดนะผมแค่บอกว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิม
เราเราจะร้องเพลงสักเพลงน้องไหมเราไปเรียน
เป็น vocal แล้วไง main vocal ไงสักท่อนไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับ
โอ้โหอย่ากดดันนะพี่
ผมดูพี่พูดแทนคนดูคนดูทางบ้านว่าแบบคนดูทางบ้านอยากดูดังนั้นถ้าอยากดูนะครับผม ที ที เอ็ม Live นะครับ
โอ้โห แน่นอนแน่นอน
อ่ะครับผม
อาจจะไม่ที่สลับกับปอนด์ภูวินเลย
จะได้สลับทีเดียว
ครับ
ครับผม
ครับ ถามว่าอะไรนะครับ
ร้องอย่างเดียวไม่มีเต้นไหมคู่เราด้วยช่วงไปของเราแล้วหมายถึงว่าเราแบบว่าเราโชว์เสียงพลังเสียงไงพี่ฟอสอย่ากดดัน
อ๋อ ไม่จริง ๆ เขา main vocal ใช่ไหมฮะ ผมสองคนนี่ main visual visual main visual มั่นใจไว้ก่อน
ชัวร์นะชัวร์ชัวร์
แต่ว่าสองคนนี่ก่อนหน้าที่จะมีคอนเสิร์ต
ครับ
ตีตั๋วเข้าโรงพยาบาลกันสองคนเลย
อ๋อ
ซ้อมหนักหรือว่า
คือยังไงเกิดอะไรขึ้น
กลัวใช้ประกันไม่คุ้มครับเลยแวะไปนอน
จะหมดอายุพอดี
ไปนอนหน่อยนึง
แต่จริงๆก็ไม่ได้อยากเข้า
เหมือนเหมือนพูดเล่นนะแต่พูดจริง ไอเนี่ย
เออเจ็บตัวบ่อยนะ
เออ
อีกคู่เราจะ present ไหนร้องเพลงหรือจะเอาเต้น
เนื่องจากมันเป็นการเดบิวต์คอนเสิร์ตแรกของพวกเรา
เดบิวต์ มุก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 
เห็นเล่นบ้างอะอยากเล่นบ้าง นั่นแหละครับ
เออ
พวกเราก็มีเซอร์ไพรส์มาให้ครับ ก็จะได้เห็นบุ๊กในอีกแบบที่ไม่เคยเห็น
อ่า
แล้วก็จะเห็นผมแบบที่ไม่เคยเห็นแน่นอน
อืม
ผมรับรองเลยว่าทุกคนต้องวู้ฮู้ ยืมหน่อยนะจิมมี่อยู่ไหนอะมองไม่เห็นอ่าอยู่นี่อยู่ไหนอ่า
แต่ร่างกายพร้อมใช่ไหมคะ เพราะว่าบุ๊กมีอาการบาดเจ็บ
อ๋อพร้อมครับพร้อมครับพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ สนุกแน่นอนครับ แล้วก็คงคอนเซปต์เดิมครับ รักกันดีตีกันตายครับ
ใช่ครับ เพลงที่เลือกมาก็ก็ mood ก็เหมือนคู่เราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพลงพวกเราก็เออเชื่อเลยมันมันเพลงนี้ละกัน มันได้ความสนุกมันได้ความทะเล้นแล้วก็แบบมันมีตีกันด้วย
พี่เขาเริ่มถามไอ้นี่แล้วนะเขาเริ่มเขาเริ่มจะแบบเจาะเราแล้วนะ
ส่งส่ง
เราจะหลุดแล้วนะ
ส่งมาส่งมาให้ผม ผมไม่หลุดหรอกครับ อะไรพี่ถามว่า
คือว่าเตรียมเพลงมา
ตอนเลือกเพลงตีกันไหม
อ๋อไม่ครับ
ตีครับ
อ้าวแค่แค่นี้ก็ตีกันแล้วนะ
ตอนนี้ยังตีเลย
ไม่เหมือนที่เตรียมเลย
แต่ว่าออกมาแฟนๆน่าจะ
ครับผมครับ
แฟนๆชอบแน่นอน
จิมมี่ซี
ครับ
เรา
เราเราไม่ต้อง
เราเป็นไงบ้างคู่เรา
เอาเลยเนี่ย
ก็ก็ถ้าแฟนคลับตาม story พวกเราก็ส่วนมากพวกเราก็จะไปสุมหัวเรียนร้องเพลง
อ่าใช่ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่นู่น
ใช่
ส่วนใหญ่
ตั้งแต่ต้นปีครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็น debut showtime
ครับ showtime ครั้งแรก
ก็ของโชว์ของพวกเราก็ประมาณเหมือนเหมือนพวกเรานั่งอยู่บ้าน
feel homey
ผมจะพาผมจะพาทุกคนเข้ามาอยู่ในบ้านของผม
อยากให้ feel ว่าแบบมันอบอุ่นแค่ไหน
อ่า
มากันทุกห้องเลยไหมฮะในบ้าน
โอ้ยได้หมดแล้วครับ
ได้หมดครับ
มาเถอะ
แล้วบ้าน
แต่ของเราแต่ของเราไม่เรื่อย
ไม่เรื่อยครับ
ไหนครับ
ทำไมเดี๋ยวย้ำจัดย้
ขยี้
เวลาเวลาเราทำงานเหนื่อยเวลาเราอยากมีความสุขอยากหาที่ safe zone เราก็จะกลับมาที่บ้าน
อ่า
ให้ดู
ๆจริงๆพอคู่เนี่ยมันมีการ collab collab คู่อื่น
collab คู่อื่นอ๋อเหมือน
ใครเป็นไฟ
ไม่ได้พอแล้ว
วันเกิดวันเกิดวันเกิดใครบ้างครับเอาละฮะเอาพ่อผมเอง
จริงๆมีการ collab
บ้านที่มี collab กันอ่ะเป็นยังไง
เหมือนเหมือนที่เหมือนที่เอิร์ทมิกซ์บอกถ้าถ้าถ้าใน part เรื่อง collab ก็จะมีมีหลายส่วนมีทั้งพันธมิตรแล้วก็มีมีทั้งนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดก็เดี๋ยว
ถ้าไม่มีใครได้แต่เมื่อกี้พูดคือไม่ชอบที่หน้าหรือว่ายังไง
รอดูดีกว่าเพราะว่าแค่ผมพูดพันธมิตรแค่นี้ก็ spoil
อ่า
เอ้ยแต่แต่ผมอยากรู้เรามาในธีม Revolution
อืม
เฮียนิยามความรักว่ายังไง
อ่า
พี่ถามใครถามหมอเหรอไม่เตรียม
ฉีกเลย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 
ความรักเหรอก็พวกเราสิบหกคนเนี่ยแหละครับ
อ่า
ผมผมอะอยากให้เขาไปดูในโชว์มากกว่า
อ่า
เอออันนี้อันนี้อันนี้ยามโชว์ของเราสองคนดีกว่าว่ามันจะแบบเป็นยังไง
ก็ผมว่า feel good ครับ แล้วก็มีความผมบอกไม่ถูกอะแต่มันมันคือความรักที่เราจะให้กับคน
มันสำลักความสุขจนล้นเหรอครับ
เฮ้ย เราได้ดูโชว์แล้วเหรอ
อ๋อผมผมดูทุกคู่แล้ว
ดูเป็น
ผมค่อนข้างคาด
ร้อยรอบไปแล้วฮะ
อ่ะสุดท้ายแล้วใครจะฝากน้องสุดน้องสุด
ฝากชาวไทยแล้วก็แฟน
อ่า
ฝากเขาเสิร์ฟ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เนี่ย
ที่เมื่อวานเราแกะปูเรายังจริงจังแบบเต้นเพื่อเต้นอีก
อ๋อได้ครับ
อ่ะฝาก
มา
ไปเลยโบ๊ท
ก็
สู้ๆเพื่อน
ครับ ครับอ่าสำหรับใครนะครับที่มีบัตรอยู่แล้วก็มาดูพวกเรากันได้ แต่ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ สามารถซื้อแบบ live streaming ได้นะครับ ปิด สี่โมงเย็นทั้ง สอง วันเลยครับ สามารถ
เปิดปะเปิดสี่โมงเย็นปะ
ปิด
ปิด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 
แล้วใช่ครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนได้เห็นพี่ๆแต่ละคนเนี่ย โชว์แต่ละโชว์บอกเลยผมเป็นมัมหมี่พี่ฟุก เอ้ยไม่ใช่พี่บุ๊กผมเป็นมัมหมี่พี่บุ๊กด้วย อยากให้ไปรอดูพี่บุ๊กด้วย
แค่ไม่มามี เอ๊
อยากจะมีอะไรอยากจะมีอะไรดูแล้วเรา ship คู่ไหนที่สุด เราดูแล้วแบบเอ๊ะคู่ไหนสุด
ผมเห็นด้วยกับโฟร์ททุกอย่างเลยครับ
เล่นง่ายเลย
เอาง่ายเลย
โอเค
เออมัมหมี่ใครอะครับ
เออ ship คู่ไหน
โอ้ผมเป็นมัมหมี่เหรอ ผมมัมหมี่เอ่อ
ไม่กัน
เรา
ทำไมเพราะ
เขาเขา so cute อ่ะ
You so cute
เออเออน่ารักน่ารัก
ครับ รับรองได้ความสุขเต็มเปี่ยมแน่นอนครับ เตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยครับ
ครับ
โอ้ยคุณคุณ
อ่ะให้คุณวินฝากให้คุณวินฝากแฟน
เย้
เอ้ยครับผมผมว่าเรื่องแบบนี้ผมน่าจะต้องให้เจมีไนน์ฝาก
อ้าวอะไรวะ ไม่เหมือน
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค Uh, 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 okay, guys, uh, if you're an international fans and you're not in Thailand right now, or if you can't come to the concert, or if you don't have the ticket right now, uh, you can buy the live streaming ticket through T T M Live until four p m on both days. Uh, yeah, we're hoping to see you guys online. Thank you.
Yes sir.
เดี๋ยวพี่เสิร์ฟเสร็จแล้วถ่ายภาพนิ่งนะคะตอนนี้